สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ Park 24 คอนโดหรูท่ามกลางสวนขนาดใหญ่ใจกลาง M District คอนโดของเราค่ะ แบ่งเป็น สอง เฟสด้วยกัน ซึ่งเฟสแรกได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประสบความสำเร็จด้วยยอดขายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้เรากำลังจะเปิดเฟสที่ สอง เร็วๆนี้ค่ะ จุดเด่นของโครงการ Park ยี่สิบสี่ เฟส สอง ยังคงเน้นที่สวนขนาดใหญ่ สิบ ไร่ กับการออกแบบในคอนเซปต์ Destination within a Destination ที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ท่ามกลางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โครงการ Park ยี่สิบสี่ โดดเด่นด้วยทำเลบนถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ ซึ่งห่างจาก M District เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ย่าน M District ประกอบไปด้วยห้าง Emporium Emquartier และ Emsphere ซึ่งย่านนี้จะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ และ Entertainment ที่ครบวงจรที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย ในส่วนของห้องพักเฟสที่ สอง จะแตกต่างจากเฟสแรก ตรงที่เรามีการตกแต่งแบบ Fully Furnished ซึ่งมีการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูง รวมถึงการใช้กระจกเข้ามาตกแต่งห้อง เพื่อให้ห้องดูกว้างมากยิ่งขึ้น สำหรับห้องตัวอย่างของโครงการค่ะ จะมีอยู่ สอง Room Type ด้วยกันนะคะ ห้องแรกที่เรายืนอยู่นี้นะคะ จะมีขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ประกอบด้วยเครื่องครัวครบชุดค่ะ ลิ้นชักจะเป็นแบบบาน Soft Close นะคะ พร้อมด้วยโต๊ะทานอาหารทางด้านข้างค่ะ ในส่วนของห้องนอนค่ะ จะประกอบไปด้วยเตียงนอน โซฟา ตู้เสื้อผ้าบานกระจกใส และวอลเปเปอร์ค่ะ ห้องทั้งหมดนะคะ จะถูกแบ่งเป็นสัดส่วนด้วยบานกระจกใสดังที่ได้เห็นนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องตัวอย่างค่ะ ที่เป็นลักษณะของห้อง combine ขนาดของห้องจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดนะคะ จะมีความครบครันไม่แพ้กับห้องขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น ในส่วนของห้องน้ำเราจะมีการเพิ่มอ่างอาบน้ำขึ้นมาให้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจโครงการ Park 24 สามารถพบกับเราได้ที่ชั้น M ห้างสรรพสินค้า Emquartier ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม และในวันที่ หก พฤษภาคมค่ะ เราจะมีงานแถลงข่าวและเปิดตัวโครงการ ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง สองห้าแปด สาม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  หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ค ทเวนตี้โฟร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ